เสี่ยวฟาน
หัวหน้าห้อง ฉันกำลังคุยกับเธอด้วยโทรจิต เธอพูดถูกในจุดนี้ ไม่ว่าจะเป็นการบริโภคพลังงานหรือการต่อสู้ที่ยืดเยื้อก็ไม่เป็นผลดีกับเรา
เสี่ยวฟาน ฉันจะช่วยนายได้ยังไง
ความฝันร้อยชาติของดอกบัวทมิฬ พลังของมันมาจากคนที่ถูกสะกดจิต เราต้องหาวิธีหยุดภาพลวงตานั้น
แต่ฉันจะปลุกพวกเขาได้ยังไง เราไม่ได้ลองมาก่อนแล้วหรอ แม้แต่นายก็ยังทำไม่ได้
ความตาย
อะไรนะ
หากต้องการปลุกคนจากความฝันอันแสนสุข บางทีอาจจะต้องเป็นความกลัวตายเท่านั้น เหมือนกับที่คนเราตกใจตื่นจากฝันร้าย เราสามารถใช้สิ่งนี้เพื่อสั่นคลอนรากฐานของความฝันร้อยชาติได้
นายหมายถึงใช้พลังหยินมืดของฉันเหรอ
ใช่แล้ว ยังจำวิชาการบ่มเพาะร่วมกันของเราในช่วงนี้ได้ไหม
แน่นอน แน่นอนว่าจำได้ แล้วฉันควรทำยังไง
หัวหน้าห้อง เอาเลย หัวหน้าห้อง เธอแค่ใช้ปราณเก้าหยินของเธอ ที่เหลือให้ฉันจัดการ
หลี่เสี่ยวฟาน หยุดเดี๋ยวนี้
ทุกคนจะโลภความสบายและความงดงามที่จมดิ่ง บางทีเธออาจสร้างโลกที่ดูเหมือนสมบูรณ์แบบได้จริง แต่ก็น่าเสียดาย ไม่ว่าความตั้งใจแรกเริ่มของเธอจะสวยงามแค่ไหน สิ่งที่หลอกลวงเมื่อถูกเปิดเผย ก็คือเวลาที่ความฝันอันสวยงามพังทลายลง ฝีเท้าของผู้คนจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ ในอนาคตที่พลังปราณฟื้นคืน ยังมีวิกฤตอีกมากมายที่รออยู่
หยุด
ด้วยคำโกหกที่หลอกลวงเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถปกป้องทุกคนได้ ดังนั้น ให้ความฝันอันสวยงามทั้งหมดนี้ตื่นขึ้นมาเถอะ
เกิดอะไรขึ้น
นี่
ดูเหมือนว่าหลี่เสี่ยวฟานจัดการเรียบร้อยแล้ว
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ